วันนี้มารีวิวหอยนางลงกันนี่เมื่อหน้าตายำม,ม,มันไปแล้วดึกๆแบบนี้หายอย่างมาแก้สัวดึกดึกบนนนกินแซบอันนี้คือหอยนางลง เป็นฮ้อนไหนแต่กินไอ้ยังให้มันที่มันเผ็ดเผ็ดนัวหแซบ่แซบๆยิงเส้นหอยนางลมสินะมาๆๆมามามา,มาคำนี้หอยล้มหอยล้มแซ่บอ่ะ ถผู้ใด,ดสนใจแบบหอยนางรมล้วค่อยน่เดียย๋ยวเขาจะให้เบิ้งเดอเก็จะขายมาไม้ดองนะยังขายหอยนางรมน้ำนี่น้องชื่อน้ำลายแตกนี่น้องสิเป็นถงซีเนาะในนี้นะเดี๋ยจะแกะให้เบื้งเด้อันนี้มันจะมีหอยนังรมอยู่ เครื่องท,งที่เขาให้มาเนาะนี่กจะมียอยู่ซีย่างมีกระเทียมมีหอมเจียวนี่แล้วก็ใส่หน่อยใส่หน่อยช่วยจับหน่อยแล้วก็มีนี่ทิพเผาแล้วก็ซีฟู้ดซีฟู้ดแซ่บๆเป็นสูตรพิเศษเ้อะแต่ผมบอกสูตรดอกแล้วก็จะมีเซตผักกระเซน้ำเซตกระพักผักกระเซต แล้วก็จะมีหอยนางรมเป็นกระปุกจังซี่สามกระปุกอยู่ในถุงเดียวถ้าหากว่าผู้ใดสนใจนะผู้บอกว่าสินค้าของพวกเขานะเขาวางขายที่โซคาวีเจม,มา้าเบสโคแล้วก็ก๊อกเนาะทุกคนยุ่งก๋ยุ่แก๋สาขาใดก็ไปเวไปเบิรงสาขาดได้เด้อถ้าหากว่าไปสาขาใดแล้วพวกมีแปลว่าขายเบิดเพราะว่าขายดีฮะนะก็เลยขายเบิดเลยสินะเออเดี๋ยวบาย,บายบาย เดี๋ยวเมื่อหน้ามารีวิวใหม่ทาบา่เบื่อหน้าเขาได้ท่าบา่เบื่อหน้ากันได้เดี๋ยวจะมารีวิวใหม่นนะบ๊ายบาย